ก็สวัสดีครับชาวบอนไซบ้านๆนะครับผม แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักงานบอนไซนะครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตต้นไม้ ช่วงนี้ก็มาทำต้นไม้จิ๋วๆนะครับผม เล็กๆนะครับผม ต้นใหญ่ก็มีไม่เยอะแล้วนะครับผม แต่อยากจะสร้างต้นเล็กๆนะครับผม ต้นใหญ่ๆรู้สึกว่าพื้นที่ไม่พอนะครับผม พื้นที่ไม่พอ ก็เลยมาหาทำตั้งแต่เล็กนะครับผม เล็ก นี่ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ต้นไม้จิ๋วๆนะครับผม นี่ก็เพิ่งจะสร้างนะครับผม จิ๋วๆเล็กๆอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นทรงหมุนติ้วๆนะครับผม <laughs> นี่ก็ประมาณนี้ มาอัปเดตนะครับผม อัปเดต อันนี้ดอก นี่ดูพื้นที่โล่งเลยนะครับผม จัดสวนใหม่ กะว่าจะทำต้นจิ๋วๆกันไปก่อนนะครับผม จิ๋วๆ อันนี้ จิ๋วๆ สวนทราย สวนทรายก็ยังเหลืออยู่ เพิ่งจะสร้าง นี่ อันนี้ก็มีไม่เยอะนะครับผม มีไม่เยอะแล้ว แต่ก็กำลังสร้างต้นจิ๋วๆนะครับผม จิ๋วๆเล็กๆ จิ๋วๆเล็กๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ต่อจากต้นนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกัน กิ่งก็เริ่มใหญ่แหละ แต่รากรอบนะครับผม รากมันรอบ ต้นจิ๋วๆลีลาลีลาอย่างนี้ ทำจิ๋วๆช่วงนี้ ต้นใหญ่ๆไม่มีละ ปล่อยหมดแหละ วันนี้ก็มาอัปเดตต้นไม้ ไม่มีอะไรมากนะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปออกมาแบบไหน ทำหมดแล้ว ไม่รู้ ไม่มีเป้าหมาย <laughs> ก็เลยไม่รู้จะทำคลิปแบบไหนต่อ ใครอยากให้ผมทำคลิปยังไงแบบไหน ลองคอมเมนต์นะครับผม ลองคอมเมนต์มาพูดคุย ไม่รู้จะทำแบบไหนเนี่ยหมดไอเดีย นี่จะเป็นโพ นะครับผมโพ นั่นก็จะเป็นเพมหน้า อันนี้ ปล่อยบนดิน หมากเมเปิลใบเขียว สูงแล้ว โอเคนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนยังไงก็ลองคอมเมนต์นะครับผม คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ใครมีไอเดียยังไง ช่วงนี้ก็เหมือนกับหมดไอเดียทำไปหมดแล้ว นะครับผม ส่วนทรายก็ยังเหลืออยู่ มีไม่เยอะนะครับผม แต่ก็ยังมี นี่ มันก็สวนทรายเนี่ยแช่น้ำ แช่น้ำ สวนทราย โอเคนะครับผม ถ้ายังไงก็ ลองคอมเมนต์นะครับผม อยากให้ผมทำยังไงแบบไหน ขอไอเดีย กันคนละ นิดหน่อย นิดๆหน่อยๆนะครับผม ใครมีไอเดียยังไง โอเคนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะครับผม ก็สวัสดีครับผม